สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วตอน
ไป
สวยพี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้า แกงเห็ดปวกนี่พี่น้อง เช้าได้พี่น้องเอ้ย 11 โมงแล้ว <laughs> 11 โมงกินข้าวเช้า กินข้าวนำกันพี่น้อง
เอาไปใส่ปากให้มันก่อน
หมุนมันก็ให้ว่ากันได้เนาะ เอาไปตั้ง พอไปตั้งปีหน้านี้ อันนี้เนาะหำ
มาบ่ หมุนตีนมันเหยียบมาเองมันบ่
เอาโลด
บายมันเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีป่าลุง สวัสดีป่าลุง
มันเข่าเด้อ เข่าใส่ปากก่อน <laughs> โอ้ เพิ่นเอาหัวหลิ้นอีกแล้ว ไปเฮ็ดหู ไปเฮ็ดหูหลิ้นบ่ <laughs> ยังมีงามๆ บ่ จะให้งามงามจังเขาลูกเอา ยกมือเขาเด้อ <laughs> มันบอก แลมมันเห็นง่ายก็ให้แลมเนาะ
แฮงก็ไว้แล้ว เพิ่นได้แต่นั่งเบิ่งเขาพุ่นแหล้ว
ย่านเขาแล้วบัดนี้คือ มันดูมันไปยมผมเลย กินแน่เลย บ่อยากวนแล้วบัดนี้ เอามีดก็ได้กินแหละ
แกงเห็ดปวกหน่อย
แต่มันบ่ได้กินมันวนแล้วนี่ กินเถอะ แน่มึงอยู่ ยังมาคั่วใส่ผมเขา อ้าว บ่เป็นละขึ้นแต่หาเห็ดบ่ละมาดำนาอีกอะ คิดว่าเราไปดำนาเรา
โอ้ย
จะเรื่อยๆ ลูก บ่ลูก บ่อยู่ อยู่ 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 เขาบ่ได้นะปาก
เรากิน
ไปบอก
แล้ว
น่ะ เอาให้เลย ออก หยุดลูก หยุด หยุด หยุดลูก หยุด อ่ะ
ดอนฮอกสิออกคือกัน
ให้ก็บ่ไป อันนี้
อันนี้นะ แม่นางว่าตะกี้นะ เราบอกว่าอยู่บ้าน
กูลูก กูลูก กูจะไปยืมผมเขา ทำไม ไปปากหันเพื่อ ใส่แล้ว กินไปเลยชุดหนึ่งจะได้มากินนม
ตายับอีก
มา
กินผู้เดียวคนนี้
เออกูนี่ละป้อนเจละคำ ไปนั่งป้อนอยู่กันไพ่เถอะ
เอ
เขาให้กิน
เป็นอะไรลูกเดี๋ยวนี้ก็
เห็นแม่อยากแอบยังกูขกหมอกอยู่ ฉันพอเอานมออกมา นี่ไง น้ำมาช่วยมา แต่ละบ่อยน้ำค่ะกินนะแม่ กินไปแล้ว ลูกมานำ
เย็นเกิน หนาวหนาว
น้าเสือขยาวฮะ น้ำ คนหยำเลย
สบายดีไหม สบายดีไหม
เขาไปนั่งอยู่ในเตียงหูตัวนั้นก็จะเดี๋ยวมันตื่นมาถอลงมา นั่งอยู่หูสบาย ไม่ได้กินข้าวปิ้งแม่วัน กินไปแล้ว
อยากนอนแล้ว
ยังนอนอีกแล้ว อยู่บังเนาะ
ให้กินยาได้ไหม
ยัง
ยังบ่ให้กินอยู่
ลืมอีเมลป้อนเบิดเลย นมก็เพื่อสิแช่ได้
นี่มันแข็งหรอ
เบิดน้ำจะได้เจาะ
นมแล้วกินเย็น
เต็งจำ
มึงจำยังคือบ่ยุบกินหนึ่งเฮ้ย ไปจำ ก็มันใหญ่มึงหาเห็ดดอกจะหาดีค่ะ บ่เห็นน่ะ บ่ความหน้าบ่เห็นเขา ไปชอบมึงนี่หมอหาเอานะกูพามาปรุงผวาน ง่าย
เออเขาจะย่างขามหวยมาแล้วแค่มาแล้ว
ๆตัวปรุงผวาน
นี่ได้
ไม่น่าแล้ว จุกผวานนี่ ไปกินข้าว กินนั่นค่ะ เป็นได้คือข้าวบ่ อยากนอนแห้งไปจากเนาะ
มันไปหาหมอเลย
ไป
หืม
ฮะ
มันไปหาหมอ
ไปหาหมอวันนี้ ในท้องมันเคยขึ้น มันไข่น้ำท้องมันขึ้นหน้า เอาอูขึ้นบ่ แค่นอู อ้วนแล้ว
อย่า อย่า
อัดอีเนยอยู่ไหนกินน้ำกันไหน
แค่หมดเลยไหม
แค่นี่แค่ เอาออกอันนั้น เห็นป่ะ
มือช่วงมือสิปวดหัว
มันคนไข้เหรอ มันเป็นหวัดได้มันจามจุดๆอยู่เพื่อมืออะ
ไปกัน
กิน
อย่าโฮมนะ
ฮะ ทำเอาห้ามออกก่อน
ตอนนี้หลับไปแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตื่นมาให้กินยาพังเบิ่งอาการอีกก่อน
ย่อขึ้นย่อขึ้นพาเห็ดอยู่ ประตูน่ะย่อขึ้น มึงจกไปยังเงินมึงน่ะ
ปอดขึ้นแล้วนี่
มีแต่ได้ที่กิน
เอือเอืออยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ เดี๋ยวให้เพิ่นนอนตื่นให้กินยากินนมไป กินลงไปเมื่อกี้นี่ก็อ้วกออกเบิดเลย ตัวยังฮ้อนอยู่ โทรหาพ่อใหญ่แล้วนี่ พ่อใหญ่ก็จะสิมาได้หรือเปล่า โอ้ ถนนหนทางนี่แหละพี่น้องเอ้ย เจ็บเป็นมัน ยากนะ ติดให้อยู่หลัง หาก็อ้วกเทื่อเดียวนี่
หากะอ้วกนี่นะ เช้านี้ก็บ่ปกติ
ไข้ขึ้นอีกแล้ว เธอนอนตื่นเฮิงเติบแล้ว
ตื่นประมาณ 9 โมงปลาย
พี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่เด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปให้ ฟังเบิ่งพี่น้องเอ้ย จักหน่อย โทรหาพ่อใหญ่ก่อน ว่าพ่อใหญ่มาได้หรือบ่ ไปได้ไปตรวจเบิ่ง จักเป็นหยังแหน่ เฮาก็บ่ฮู้ มีแต่เอายาให้กิน กินแต่ยาลดไข้ ยาซาร่า
ยาก คันเอาเป็นหยัง
เด็กน้อยเป็นน่ะ โอ้ เจ็บในไส จักเป็นในไสนั่น บ่ฮู้เด้ ไปหาหมอเพื่อความสบายใจนั่นแหละ เฮาบ่ฮู้ว่าลูกเขาเป็นหยังแหน่